สวัสดีค่ะทุกคน
จะร้องไห้
หลังจากไปหาหมอมาเรียบร้อยนะคะนี่ คุณหมอบอกว่าจมูกก็ดีนะคะ
ดีขึ้นแล้ว
แล้วก็ยุบแล้ว นี่ แล้วก็มากินก๋วยเตี๋ยวร้านดังพี่บอกพี่พามากินนะคะวันนี้
เดี๋ยวเนื้อ
ถ้าเอ้ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะร้านยังกับพี่
บิ๊กสุราชวัตร
บิ๊กสุ ราชวัตร นะคะ
อันนี้ด้วย
น่ากินมาก
กินน้ำซุปด้วย
ลิ้นแบบ <laughs> นี่ พี่บอกว่า พ่อบอกว่าหนูก็อยากลิ้นดูแถเพราะว่าหนูว่าปากแห้งหนูก็เลยเลียแบบนี้ เลียบ้างลิ้น
กินเลยกินเปล่าๆชมเลย
แล้วก็มี
เอ็น
เอ็นแก้วนะคะ
นี่ไงเอ็นอีกอันหนึ่ง
อันนี้กินได้ กินได้ทุกอย่างค่ะยกเว้นปลาแดกของทะเลของหมักดองนะคะ
ก็ลิ้นไม่ใช่เหรอเนี่ย
อันนี้เอ้ยนี่ก็ลิ้นเหมือนกันอุ้ยขึ้นใหญ่แท้
ถ้าสมราคาถ้วยละ150
อ๋ออันนี้เส้นหมี่นะคะ ใช้ลองซิแบบพอปรุง
เอาซดน้ำก่อนดิ แซ่บค่ะ ใส่เยี่ยมค่ะ
เขาใส่น้ำตาลเนี่ย <laughs> หนูใส่แค่น้ำตาล
ตายตายตายอร่อยเออ
กินเลยจ้า
มันอร่อยแล้วไงถ้าใครไม่ปรุงก็ นัวมาก น้ำปลาแบบโบราณ
โบราณค่ะ
ใส่แก้วแบบ ขวดแก้ว
นี่เอ็นแก้วแบบ ใหญ่มาก แซ่บอีหลีพี่แค่ใส่น้ำตาลก็แซ่บ
ใช่ กินกับข้าว
อร่อย
เออ เนี่ยหนูไม่ได้ใช่เนี่ยดูดิ อุ้ยไส้ก็เยอะมากดูดิ จะร้องไห้อร่อยมาก
อันนี้ของพี่เอนะคะ
ดูความหนานะคะ
หนาอีหลี
แล้วก็ดู ได้ในนี้สองชิ้นเลย แล้วก็ดูความเอ็นนะคะ
โอ้ใหญ่มาก
แล้วก็ ดูไส้นะคะ มาเป็นพวงเลยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวไปขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน